โอ้โห เข้ามาวันนี้คือใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีของเยอะมากเลยครับ
มันสะดวกครับ กว้างขวางที่จอดรถง่าย
วันที่ผมก้าวเข้ามาแมคโครเนี่ย ผมไม่มีอะไรเลยรถก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ แมคโครเนี่ยทำให้ผม ชีวิตถือว่าดีขึ้น มากเลยครับ
แม็คโครสาขานครราชสีมา 3 เซฟวันนะครับ พร้อมเป็นคู่คิดธุรกิจให้กับลูกค้าสมาชิกและผู้ประกอบการ ฝากเนื้อฝากตัวกับชาวโคราชทุกท่านด้วยนะครับ หวังว่าจะได้รับการต้อนรับด้วยดีจากชาวนครราชสีมาครับ
ในฐานะผู้บริหารแม็คโครสาขานครราชสีมา 3 เซฟวัน ดิฉันขอยืนยันว่าแม็คโครมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเข้ามาเป็นคู่คิดทางธุรกิจ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น ให้ทุกภาคส่วนเติบโตร่วมกันอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน
แมคโครได้เห็นศักยภาพของจังหวัดมองว่าทางเราควรจะมีสาขาที่ 4 ในจังหวัดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าผู้ประกอบการและผู้บริโภคทั่วไป ดังนั้นจึงได้ มีการศึกษาการลงทุนและได้มีสโตร์ที่ 4 ในวันนี้ค่ะ
ก็ขออำนวยอวยพรให้กิจการการค้าของแมคโครนั้นได้ปักหลักมั่นคงยั่งยืนอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ธุรกิจประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้
ก็ขอให้แม็คโครนะครับมียอดขายปังๆนะครับ รับปีใหม่เลยเพราะว่าเปิดในช่วงกำลังจะปีใหม่พอดีนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าเยอะๆครับ
ก็ขอให้แม็คโครมีลูกค้าเยอะๆแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ